ครับผมหัสนัย ₺ดำหมัดนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเพิ่มจุดพักปลั๊กไฟภายในบ้านนะครับ โดยการเดินท่อนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มี ท่อ พี วี ซี นะครับ สายไฟนะครับ บล็อกลอยครับ หน้ากากครับ แล้วก็ลูกปลั๊กครับ ข้อต่อตรงครับ ขั้วต่อท่อครับ ผ้าเทปพันสายไฟนะครับ ฮุกครับ ตะปูเกลียวครับ แล้วก็ตัวล็อกท่อครับ อุปกรณ์คร่าวๆของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเรากำหนดจุด ปลั๊กไฟที่เราจะลงได้ เราก็จะมาหากล่องแยกที่อยู่กับใกล้กับจุดปลั๊กไฟที่เราจะลงนะครับ บริเวณห้องนี้ก็จะเป็นกล่องแยกกล่องนี้นะครับ ที่ใกล้ที่สุดนะครับ พอเราเจอกล่องแยกแล้วนะครับ เราก็จะไป ตัดไฟกันก่อนนะครับ ไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ เดินท่อกับลงบล็อกลอยที่จะลงลูกปลั๊กกันเลยนะครับ เรามาทำกันเลยนะครับ พอเรา เดินท่อ กับลงบล็อกลอยเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ ร้อยสายนะครับ สายไฟของเราก็จะใช้สายไฟสามเส้นนะครับ จะเป็นสายเบอร์ สองจุดห้า นะครับสองเส้น และสายเบอร์ หนึ่งจุดห้า หนึ่งเส้นนะครับ สายทั้งหมดสามเส้น เดี๋ยวเรามา ร้อยสายกันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการจ้ำสาย เข้าที่กล่องแยกกับจ้ำสายเข้าที่ลูกปลั๊กนะครับ ปลั๊กนะครับ สายสามเส้นนะครับ เส้นสีแดงผมจะทำเป็น สายลายนะครับ สัญลักษณ์เขาจะบอกไว้นะครับ L นะครับ เป็นสายลายนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ มันจะล็อกอยู่เลยนะครับ สัญลักษณ์ตัว N นะครับ ลูกปลั๊กเขาจะบอกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เส้นสีเขียวใส่สายกาวนะครับ เราลองดึงดูนะครับ ดึงแล้วจะไม่หลุดนะครับปลั๊ก ขั้นตอนต่อไปเราก็จะประกอบนะครับ ประกอบ เข้าไปหน้าหน้ากาก อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเป็นการลองไฟนะครับ ว่าปลั๊กที่เราทำจะใช้ได้หรือเปล่านะครับลองไฟกับพัดลมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าปลั๊กที่เราทำไปใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่าพัดลมใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ก็ผมก็ขอขอขอจบคลิปนี้ไปด้วยเท่านี้นะครับสวัสดีครับ